ไอ้นี่เลย ไปลูกไปลูก เฮ้ย เฮ้ย อยู่ตรงนี้ หมดแล้วมั้ง โอ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงนกบินมา ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวลองออกไปดูข้างนอกว่า จะมีนกมาไหม เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย โอ้นนไปอยู่นู่น ลูกปลา แล้ว โอ้ หมดแล้วมั้ง โอ้โหแล้วก็เอา เอาลูกปลามาไว้ตรงนี้ ทำไมเอามาไว้ตรงนี้ล่ะ ไม่มาไว้ข้างล่าง อื้อหือ ไม่รู้ยังไงไม่รู้ยังไง เออ ทักซิโด รู้ว่าหายไปมั่งหรือเปล่า โอ้ยแม่เจ้า นั่งนึกแล้วสวิตใจคือนั่งแล้วอ้าวสักสิบนาที สิบนาทีมาทีนึงสิบนาทีมาทีนึงเนี้ย ดูนี่เขาเขาน่าจะรู้ตัวเนี่ยเขาไปออนู่นกันหมดเลยดูดิอันนู้นก็ไปออตรงนู้นกันหมดเลย นะออตรงนู้นกันหมดเลย แต่เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่า เออแต่นี้ปิดไว้ <laughs> รอดตัวไป อันนี้ปิดไว้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องเอามาไว้ตรงนี้แล้ว ต้องเปลี่ยนกระบะแต่ผมจะเปลี่ยนกระบะอันนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่า เทนเทนเทน เจ้าลูกนีออนโอ้ยต้องตักไอ้นี่มันออกมันด้วยอ่ะ แล้วเอาน้ำไหนมา
ก็ไอ้นี่อ้วนเนี่ยที่อ้วนบอก
อืม อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
เอาไปลงบ่อใหญ่เลย
ดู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 
ดูจากจำนวนแล้วอะ จริง เออเออเนี่ยดูจากจำนวนแล้วว่าไปลงบ่อใหญ่ดีกว่า แต่ต้องไปเอาน้ำบ่อใหญ่ออกอีกสักครึ่งหนึ่ง
ตัวใหญ่ไหน
บ่อใหญ่หลังบ้านอ่ะ มันเลอะแล้วครับเดี๋ยวต้องเคลียร์ แล้วก็ สรุปเห็นในเรือดำน้ำไหม
เห็น
อยู่ไหม
อยู่มันซ่อนอยู่
กี่ตัว ครบไหม
ครบแต่ว่ามันซ่อนอยู่
เออรอดไป เกือบแล้วเมื่อเพื่อนๆเมื่อเช้าโอ้โหนกกระยางอ่ะ เช้านกกระยางมา ผมนี่ ทึ่งทึ่งเลย นึกว่าไอ้นี่ไปแล้วแล้วดูไอ้เต้ายังเต้าอ้วนยัง อยู่ครบไหม มันมีสี่ตัวนะ ไอ้เต้าเนี่ยไอ้เต้าอ้วนเนี่ย
เอามันมาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่เนี่ยเต้าอ้วนเนี่ยเต้าอ้วนเนี่ยมันไอ้เต้าชุดแรกเราอะสามตัวใช่ไหมแล้วก็มีตัวตัวผู้หรือเปล่าตัวนึงที่เอามาทีหลังตัวเล็กนะก็เป็นสี่ตัว มันต้องมีสี่ตัวนะตัวใหญ่อะ
ไม่ได้ดู
เห็นกี่ตัว
ยังไม่ได้ดูเนี่ย
ไอ้เต้ากลมๆป๊อกๆกันมีสองตัวมีดำกับส้มปะดำกับส้มหรือดำกับเหลืองวะมันสีอะไร
ดำกับส้ม
ดำกับส้ม มันมีสี่ตัว เพราะว่ามันเกาะเนี่ยมันเกาะอยู่ตรงนี้มันเกาะอยู่ตรงนี้ตัวนึงแล้วก็ไปเกาะอยู่เช้ามันเกาะอยู่ตรงนู้น สองรอบแล้วก็อันที่สามมันมาอยู่ตรงนี้มั้งเนี่ยมันอยู่ขอบขอบฝั่งนี้รอบสามอ่ะ
จะดำไปไหนอ่ะ
ไอ้ดำอ้วนเห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
เราไอ้ส้มก็อยู่
อืมอยู่ไหม
มากเลยอ่ะ
โอ้โหไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ยังไม่หมดค่ะ นี่แค่เศษหนึ่งส่วนสี่เองนะเนี่ย
นีออนนีออน ฮะนี่นีออนนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาเกลือมาใส่ ใครจะย้ายปลานะครับก็ เอาเกลือมาใส่นะ เว้ยแต่ยังไงก็ต้องทำอยู่ดีแหละเพราะย้ายลูกไป ใช้ใช้อันนู้นใช่ไหม เนาะ
ใช่อะไร
หรือว่าจะเปลี่ยนอันนี้ก่อน คุณอันเนี้ยอันเนี้ยจะอันเนี้ยจะลองเทสน้ำเขียวนะเนี่ย
เอาน้ำเขียวอะไรอ่ะ
จริงๆอ่ะเนี่ยเลี้ยงน้ำเขียวเหมือนใน
โอ้โหพี่ทำใจไม่ได้หรอกชี้
ใน TikTok ใน TikTok TikTok เขาคิดบอกว่าแข็งแรงเขาบอกแข็งแรง
ไปเอาปลาอื่นนู่นไปเอาปลาอื่น เออไปเอาปลาอื่น
เขาบอกแข็งแรง
เอาปลาโนเนมนู่น
ทำไมล่ะก็ต้องลองเนี่ยโหดู
เออปลาโนเนมนู่น
ดูกำลังสวยเลยครับ
ข้าทำใจให้ลูกข้าอยู่กันไม่ได้หรอก
ดูฮะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้น่าโอ้ยมันจะงับลูกเหรอหรืออะไรหรือมันกลัว มันนานจะงับหรอกนะตัวมันใหญ่แล้วลูกอะ นั่นนะครับนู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 ่นนะครับ สวยนะครับนีออนน่ะจะบอกให้ ยิ่งโดนไฟตอนคืนด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหแรมเลยล่ะ มันกลัวใหญ่แล้วไปไปก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเท่านี้ก่อน มาเพื่อนๆ ปล่อยปลากันอันนี้คือเป็นลูกของเจ้า เอ่อนีออน ออกลูกเก่งๆ คือ จริงๆมันก็ออกเก่งทุก ทุกพันธุ์นั่นแหละเนาะแต่ว่า เขาน่าจะแบบว่า ได้ เรียกว่าอายุได้เอออายุได้พออายุได้ปุ๊บก็ ไอ้นี่เลย ไปลูกไปลูก ไปลูกไปลูก ไปไป ไปไป ไป ไป ไปไปดีนะ โอ้โหก็ เฮโลไปนู่นแล้วเฮโลไปนู่นแล้ววนแล้ววนแล้ว เคยอยู่ เคยอยู่อ่างใหญ่ เคยอยู่อ่างใหญ่ ไปที่ลูก เทหมดเลย ไม่รอละรีบไม่มีเวลา วนใหญ่เลย พอหรือเปล่าเนาะ <laughs> พอหรือเปล่าเนาะ วนใหญ่เลย นี่ อุ้ยวนวนอุ้ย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 วนใหญ่เลย โอเค ขอให้มีความสุขนะลูก <laughs> เดี๋ยวเราจะ อันไหนล่ะเนี่ย อึ๊บ อืม อันนี้ ปิดไป ปิดอย่างนี้ไปก่อน ตัวเล็กไม่น่าจะกินเนาะ คิดว่าเจ้านกกระยาง ตัวนี้ก็ต้องปิดมิดชิดเลยนะครับเขาคงกินอันนี้ไม่ได้แต่ว่าผมเปิดอันนี้อยู่ เฮ้ย จริงเลยเชียว อืม ประกาศสงครามอีกครั้งหนึ่งกับเจ้านกกระยาง เจอเมื่อไหร่พอจะเจียนให้ ผัดเผ็ดแน่ หนังกระติกหรือพื้นลมดีนะ
อันนี้ก็เป็น เจ้าเรือดำน้ำนะครับ นั่นก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปลานีออนนั่นเองนะ ตอนแรกก็ นึกว่าจะเสร็จปลา เอ้ย จะเสร็จนกกระยางไปซะแล้ว ก็โอเค ถือว่ารอดตัวไปนะ ยังอยู่ดี นะ ไม่รู้ว่า จะหวาดระแวงหรือเปล่านะ จริงๆมีถ่ายไว้เยอะแต่ว่ามันอยู่กล้องคนละตัว เดี๋ยวอันนี้จะ ตัดต่อคลิปของเครื่องนี้ก่อนนะฮะ
ก็เจออีกแล้วนั้นนกกระยางโอ้โห งงตึกเลย นะหนูหนูหนู มาแล้ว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 นี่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 เห็นไหม ครบไหมเนาะ ครบหรือเปล่า เต้า เต้าส้ม เต้าส้มเอ้ย มาแล้วดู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 มาแล้วโอเคโอเค เอ้ยอย่างน้อย ก็ใจชื้น ไปอยู่นั่นแหละนะ ลูกชิ้นลูกชิ้นคือลูกชิ้น <laughs> เต้าส้ม เต้าส้มเอ้ย ช่วงนี้กลัวไว้ก็ดีแล้วลูก ช่วงนี้กลัวไว้ก็ดีแล้ว กลัวไว้ก็ดีแล้วเด้อเออเดี๋ยวจะโดนเอาไปกินซะ นะ เดี๋ยวมาปล่อย เจ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นีออนกันนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเวลาแล้วไม่ทำมาเนี่ยผม ผมมัวแต่ทำงานผมนั่งทำงานหน้าคอมอยู่ผมไม่เผลอเมื่อไหร่ผมว่าโดนแน่ๆเลยนี่เหมือนเป็นโรคระแวงไปแล้วนะเนี่ย ไปแล้วลูก ไป ลงบ้านอย่าตกใจนะจากบ้านเขียวๆอ่ะอย่าตกใจนะลูก อ่า มึงตกใจแน่เลยว่าเฮ้ยทำไมบ้านกูสภาพมันเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วลูกกูหายไปไหนหมดวะ <laughs> ผมว่าเขาเขาเขาคงจะจะประมาณนี้แน่เลยอ่ะคือตกใจแน่เลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ย บ้านไปไหนหมด ลูกๆเอาตามหาลูกๆที่ลูกๆไปไหนหมด ดูดิโอ้โหนี่มัน สะท้อนแสงนะเพื่อนๆ นี่น้องปลาคงตกใจอ่ะ ดูดิมือกล้องผมเขาทำความสะอาด เจ้า เอ่อแหนญี่ปุ่น จอกญี่ปุ่น ไหนลูก ไหนโชว์ตัว น้องโชว์ละแอบเลยนะเขาชอบแอบเลยเขาโดนนกกวนไปสอง อาจจะวันหรือสองวันแล้วล่ะผมว่า อืม ไง ไงลูก ไงลูก มันสะท้อน โอเคแค่นี้แหละ มันมองไม่เห็น